สวัสดีครับท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ติดตามการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งที่ 43 ประจำปี 2556 ซึ่งวันนี้เป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีจังหวัดลพบุรีนะครับโดยก่อนการประชุมในวันนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีนั้นได้ขอบคุณรัฐมนตรีแล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดที่ได้ลงพื้นที่ในกลุ่มพื้นที่ 4 จังหวัดภาคกลางตอนบน 2 ซึ่งประกอบไปด้วยชัยนาทอ่างทองสิงห์บุรีและจังหวัดลพบุรีนั่นนะครับซึ่งได้เห็นการบริหารจัดการน้ำการบริหารจัดการจังหวัดนะครับซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าการที่ได้มีการลงพื้นที่แบบนี้นั้นทำให้รัฐมนตรีได้รับทราบปัญหาการบริหารจัดการในพื้นที่ ดังนั้นจากนี้ไปนะครับจึงมีการมอบหมายว่าการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2558 นั้นจำเป็นจะต้องให้ทุกจังหวัดมีการจัดทำยุทธศาสตร์ของจังหวัดให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของประเทศนะครับแล้วก็สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของแต่ละกระทรวงด้วยจึงมีการมอบหมายให้ทางคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือว่าสภาพัฒน์เป็นผู้ที่จะประสานงานร่วมกับทางกระทรวงและร่วมกับจังหวัดในการที่จะเอาตัวชี้วัดนะครับที่ ต่อเนื่องมาจากยุทธศาสตร์ประเทศไปใช้ในการวางยุทธศาสตร์ซึ่งเมื่อแต่ละหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นจังหวัดกระทรวงนะครับมีการใช้ตัวชี้วัดเดียวกันก็จะทำให้เป็นครั้งแรกในปี 2558 ที่การจัดทำงบประมาณนั้นจะเป็นเอกภาพมีการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ของประเทศชาติอย่างชัดเจนอีกด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับใน ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะครับก็ได้มีการกล่าวว่าการประชุมครม.สัญจรครั้งนี้เป็นครั้งก่อนสุดท้ายโดยครั้งต่อไปกำหนดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นการลงครม.สัญจรในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้วันที่ 29 พฤศจิกายนและ 30 พฤศจิกายนโดยจะไปที่จังหวัดสงขลานั่นนะครับโดยการประชุมที่สงขลานั้นมีการมอบหมายให้ทางรัฐมนตรีสมศักดิ์ภูริศรีศักดิ์เป็นเจ้าภาพนะครับทั้งนี้ท่านนายกรัฐมนตรีได้มีการฝากให้ทางสภาพัฒน์นั้นปรับแนวทางการดำเนินการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่ในปี 2557 นะครับมีการมอบหมายให้ทางสภาพัฒน์ประสานงานกับทางเลขาครม.นะครับเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับจัดทำปฏิทินในการลงพื้นที่จังหวัดต่างๆนะครับโดยท่านนายกบอกว่าไม่อยากที่จะเห็นว่าการลงพื้นที่และเป็นโครงการเล็กๆที่เข้ามาแต่ว่าการลงพื้นที่ในปีหน้านั้นควรจะเป็นโครงการที่เป็นการพิจารณาโครงการขนาดใหญ่เน้นโครงการที่สามารถสร้างรายได้ให้กับประชาชนซึ่งทางเลขาครม.นะครับดร.อัมพลกิติอัมพลนั้นก็บอกว่าจากนี้ไปจะมีการทำงานร่วมกันเพื่อที่จะเป็นการจัดทำปฏิทิน และนำมาให้ครม.เห็นชอบเพื่อที่จะกำหนดการประชุมครม.นอกสถานที่ในปี 2557 ต่อไป นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีได้มีการสอบถามถึงสถานการณ์น้ำที่ เกิดขึ้นทั่วประเทศว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับทั้งนี้ทางรองนายกรัฐมนตรีปลอดประสบสุรสวดีก็ได้รายงานว่าขณะนี้ลุ่มเจ้าพระยาน่าจะจบลงไปแล้วนะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรบ้างยกเว้นในพื้นที่ที่ต่ำกว่าจังหวัดปทุมธานีลงมาที่จะมีอิทธิพลของน้ำทะเลขึ้นลงโดยอิทธิพลของน้ำทะเลนั้นจะหมดไปหลังจากช่วงลอยกระทง ส่วนที่ภาคอีสานน้ำที่พิมายก็เริ่มลดลงแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกหน่วยงานที่สามารถป้องกันพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญไว้ได้จากนี้ไปแม่น้ำจากแม่น้ำจากพิมายก็จะไหลลงสู่แม่น้ำมูลไปที่บุรีรัมย์แล้วก็ไปออกแม่น้ำโขงที่จังหวัดอุบลราชธานีต่อไปซึ่งคาดว่าสองข้างทางที่น้ำผ่านไปบริเวณแม่น้ำมูลนั้นจะไม่กระทบต่อบ้านเรือนของประชาชน ภาคตะวันออกก็น่าจะจบลงแล้วยกเว้นที่บ้านสร้างนะครับยังเจอปัญหาน้ำท่วมขัง ก็เลยมีคำแนะนำจากท่านนายกรัฐมนตรีในที่ประชุมด้วยนะครับว่าจุดที่เป็นชุมชนต่างๆโรงเรียนนั้นควรจะมีการเร่งสูบน้ำออกนะครับส่วนสถานการณ์ในภาคใต้ยอมรับว่าอาจจะเจอฝนมากขึ้น ส่วนพายุลูกใหม่นะครับที่มีรายงานว่าจะพัดเข้ามานะครับคาดว่าคงจะสลายตัวก่อนเข้าไทยเพราะว่าขณะนี้เริ่มมีความกดอากาศสูงหรือว่าอากาศหนาวที่มีความแห้งเริ่มลงมาแรงมากขึ้นเมื่อเจอกับพายุพายุก็จะสลายลงไปนะครับส่วนเรื่องของการประชุมสภานะครับท่านวราเทพก็ได้รายงานเพียงสั้นๆนะครับว่า จากการที่ติดตามผ่านสื่อมวลชนนั้นก็ทราบว่าสภาก็ได้มีการพิจารณาเรื่องของร่างพรบนิรโทษกรรมจบไปแล้วเมื่อช่วงเช้ามืดของวันนี้นะครับซึ่งทำให้ในวันนี้เนี่ยทางคุณวราเทพยังไม่มี ข้อมูลมาชี้แจงเพิ่มเติมว่าต้องรอการประชุมคณะกรรมการปสสในวันจันทร์ซึ่งจะมีการไปรายงานเพิ่มเติมว่า ทางวิปนั้นจะมีการพิจารณาเรื่องอะไรต่อไปในการประชุมครม.ในครั้งหน้านะครับ คราวนี้มาดูในเรื่องของสิ่งที่ มีการพิจารณากันในการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะครับการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้มีเรื่องจำนวนไม่มากนักนะครับเนื่องจากว่าเป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีต่อเนื่องจากวันอังคารมาเป็นวันนี้แล้วก็เป็นอังคารหน้าเพราะฉะนั้นเรื่องที่เข้าสู่การพิจารณาในวันนี้จึงมีไม่มากโดยท่านนายกรัฐมนตรีจะให้ความสำคัญกับการพิจารณาโครงการนะครับที่จะได้หารือไปผ่านกรอ.เมื่อวานนี้นะครับซึ่งอีกสักครู่หนึ่งก็จะมีการพิจารณาแล้วก็ท่านบรรดารองโฆษกจะมาแถลงให้กับท่านสื่อมวลชนรับทราบกันนะครับแต่ว่าเรื่องที่ได้มีการผ่านการพิจารณาไปในการประชุมครม.ในช่วงเช้าวันนี้ในช่วงแรกนั้นเรื่องแรกนะครับก็เป็นเรื่องของท่านรองนายกรัฐมนตรีนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลได้มีการขอให้นำเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติงบรายจ่ายประจำปี 56 นั่นนะครับเป็นงบกลางในการสำรองจ่ายกรณีฉุกเฉินหรือว่าจำเป็นให้กับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติในการที่จะ ฟื้นฟูนะครับ 1. โครงการบูรณปฏิสังขรณ์พระวิหารสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและพระบรมธาตุเจดีย์ศรีนครินทราวัดสันติคีรีญาณสังวรารามจังหวัดเชียงรายจำนวนเงิน 20 ล้านบาทนะครับแล้วก็มีโครงการจัดสร้างพุทธมณฑลเชียงใหม่ 50 ล้านบาทมีโครงการบูรณปฏิสังขรณ์โลหะปราสาทวัดราชนัดดารามวรวิหารกรุงเทพ 145 ล้านบาทแล้วก็เป็นโครงการอุดหนุนการก่อสร้างอาคารศาสนสถานวัดแก้วฟ้าจังหวัดนนทบุรีจำนวน 73 ล้านบาทนะครับเป็นวงเงินรวมทั้งสิ้นให้กับสำนักงานพระพุทธศาสนานะครับในการที่จะไปใช้ใน 4 โครงการดังกล่าว 290,208,000 บาทนะครับเดี๋ยวรายละเอียดก็จะมีการมอบให้กับสื่อมวลชนนะครับทางคณะรัฐมนตรีก็อนุมัติให้ ดำเนินการในโครงการดังกล่าวได้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องที่จะเกี่ยวข้องกับสภาวะอากาศเช่นกันเพราะช่วงนี้ใกล้เข้าสู่ฤดูแล้งแล้วนะครับแล้วก็อาจจะเกิดปัญหาที่เป็นหมอกควันในพื้นที่ภาคเหนือได้ดังนั้นนะครับจึงมีการขอเสนอขยายระยะเวลาแผนแม่บทพัฒนาความปลอดภัยด้านอัคคีภัยแห่งชาติและยุทธศาสตร์การป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าการเผาในที่โล่งและมลพิษหมอกควันนะครับซึ่งแต่เดิมนะครับแผนนี้จะสิ้นสุดนะครับในปี 2559 จึงขอให้มีการปรับ ขยายนะครับแผนนี้ให้ยาวไปถึงปี 2562 นะครับเนื่องจากว่ามีการพบนะครับว่าปัจจุบันนั้นอัคคีภัยไฟป่าและการเผาในที่โล่งเป็นหมอกควันภัยที่เป็นหมอกควันนะครับเป็นภัยที่เกิดขึ้นเป็นประจำแล้วก็ส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเป็นอย่างมากทางกระทรวงที่เกี่ยวข้องนะครับก็เห็นว่าน่าจะมีการจัดทำเป็นการบริหารจัดการภัยอย่างมีเอกภาพเป็นระบบโดยจัดทำเป็นแผนแม่บทพัฒนาความปลอดภัยด้านอัคคีภัยแล้วก็ยุทธศาสตร์การป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่านะครับทั้งนี้นะครับเมื่อมีการจัดทำแผนมาแล้วนะครับก็จะมีการสรุปตัวเลขของแผนดังกล่าวระหว่างปี 2556 นะครับถึง 2562 รวมเป็นมูลค่าเงินทั้งสิ้นนะครับ 10,380 ล้านบาทแต่ว่านี่ไม่ใช่เป็นการของบประมาณเพิ่มเติมนะครับเป็นการจัดทำแผนและก็แผนนั้นก็จะไปของบประมาณประจำปีต่อไปนะครับอย่างไรก็ตามแม้ว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในครั้งนี้จะอนุมัติแผนดังกล่าวนะครับแต่ว่าท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าไม่อยากจะให้ในแต่ละปีมีการจัดทำและก็ของงบประมาณรายจ่ายเพื่อไปใช้ในการป้องกันอย่างเดียวนะครับแต่ว่าอยากจะเห็นการหาทางในการป้องกันการแก้ไขปัญหาไฟป่าในระยะยาวโดยเน้นให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาไฟป่านะครับมีการทำฝายชุ่มน้ำแล้วก็ป้องกันอัคคีภัยอีกด้วยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของทางกระทรวง เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารโดยสำนักงานสถิติแห่งชาติได้มีการรายงานผลสำรวจการทำงานของประชากรประจำเดือนสิงหาคมนะครับก็พบว่ามีจำนวนผู้มีอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไปของประเทศไทยทั้งสิ้น 55,900,000 คนโดยเป็นผู้ที่อยู่ในกำลังแรงงานหรือพร้อมที่จะทำงาน 39,310,000 คน โดย มีการรายงานนะครับว่าจำนวนว่างงานของผู้ว่างงานในเดือนสิงหาคมนั้นมีจำนวนทั้งสิ้น 317,000 คน คิดเป็นอัตรา 0.8% นะครับซึ่งถ้าเกิดเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกัน ของปี 55 นั้นมีผู้ว่างงานเพิ่มขึ้น 93,000 คนนะครับแต่ถ้าเกิดเทียบกับเดือนกรกฎาคมหรือว่าเดือนก่อนหน้านี้จำนวนผู้ว่างงานลดลงนะครับ 38,000 คนนะครับเดี๋ยวเอกสารตรงนี้นะครับก็จะมีแจกซึ่งจะเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับว่าบรรดาผู้ว่างงานนั้นเป็นใครอะไรยังไงบ้างนะครับซึ่งจริงๆแล้วของผมคงหมดเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวคงต้องรอท่าน รองโฆษกลงมาเดี๋ยวจะเล่าให้ท่านผู้สื่อข่าวรับฟังเพิ่มเติมนะครับว่ามีบางเรื่องที่ไม่ได้มีการพิจารณาในวันนี้นั่นก็คือโครงการบัตรสินเชื่อเกษตรกรตามนโยบายรัฐบาลมีการถอนออกไปก่อนนะครับเพราะว่ายังมีการแก้ไขในรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับแต่อีกสักครู่หนึ่งเรื่องที่น่าสนใจที่ท่านรอง จะมา แจ้งให้ท่านสื่อมวลชนรับทราบก็คือการกำหนดกฎกระทรวงในการจัดทำปักติดตั้งป้ายจราจรเครื่องหมายจราจรนะครับรวมถึงการให้ความช่วยเหลือนักศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การเมืองในประเทศอียิปต์นะครับรวมถึงอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของการแก้ไขร่างพระราชบัญญัติการกลับไปใช้สิทธิในบำเหน็จบำนาญ ตามพระราชบัญญัติบำเหน็จบำนาญข้าราชการ 2494 นะครับเพราะเห็นว่ากบขในปัจจุบันนั้นมีอัตราผลตอบแทนที่อาจจะมีความผันผวนนะครับตรงนี้เองเรื่องจากกระทรวงการคลังส่งไปที่กฤษฎีกาแล้วกฤษฎีกาอยู่ระหว่างการแก้ไขสักครู่หนึ่งนะครับท่านรองคงจะมาสรุปให้ฟังนะครับว่าสิ่งที่กฤษฎีกามีการแก้ไขนั้นเป็นอย่างไรแล้วก็จะสามารถดำเนินการเมื่อไหร่อย่างไรต่อไปนะครับส่วนของผมคงประมาณเท่านี้นะครับขอบพระคุณมากเลยนะครับ